สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปักสภาพมือสองค่ะแอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดกางเกงเลกกิ้งผู้หญิงนะลูกค้าจ๋าเป็นงาน USA Lot SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 7,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนักนะคะ45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า200ถึง230 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นขออนุญาตประมาณการนะลูกค้าจ๋า30 บาทลูกค้าจ๋าคือออกกำลังกายช่วงนี้น้ำค่ะอากาศบรรยากาศเย็นๆได้เลยลูกค้าจ๋าฟิตเนสค่ะเล่นโยคะค่ะลูกค้าจ๋าเล่นแบบว่า100
อ่า ใช่ค่ะ
คูณ 100ได้เลย
อ่าได้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณนี่มันเหมือนไม่ใช่ฟิตเนสนะพี่เอ๋อะเหมือนไม่ใช่ฟิตเนสแต่หนูก็เข้าฟิตเนสทุกวันนะพี่เอ๋
อ๋อไม่เกี่ยวกับฟิตเนส อะไรคะ100 คูณ 100เป็นสติกเกอร์ป้ายแบบนี้นะลูกค้าจ๋าเป็นประมาณแบบนี้ก็มีมาเป็นหมวดในหนึ่งกระสอบมีเป็นทั้งแบบว่าออกกำลังกาย
หนูเข้าทุกวัน ค่ะ
ใส่ตัวเดียวโดดๆค่ะลูกค้าจ๋าคืออยู่ในนี้หมดเลยฟิตเนสได้หมดเลยเรื่องทรงขาค่ะน้ำขา
ค่ะค่ะโอ้ทรงขานะคะลูกค้าจะเป็นเลกกิ้งนะคะลูกค้าจะเลกกิ้งส่วนใหญ่ก็จะเป็นทรงขาที่แนบกับขานะคะลูกค้าจะเป็นแนบกับลำตัวไปเลยนะคะอาจจะมีเป็นขากระบอกบ้างนะคะลูกค้าจ๋าเล็กๆน้อยๆแต่ก็แบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเลกกิ้งแบบออกกำลังกายอุ๊ยอันนี้เซ็กซี่มาก
ค่ะ ไม่สวยอ่ะ เป็นแบบว่าพี่ว่าไม่ออกกำลังกายก็ได้แต่ว่าใส่เหมือนพี่เนี่ยมาทำงานได้เลย
เซ็กซี่มาก ก็ได้ อ่ะได้
ลูกค้าจ๋าแล้วเป็นหมวดนี้นะพอเป็นคนไซส์ S ใส่ไซส์ M ไซส์ M ใส่ไซส์ L เขาเป็น
ใช่ค่ะ
free size ตอนนี้เราอยู่บางบัวทอง
ค่ะ
เราจะไปที่โคราชนะลูกค้าต้องคิว
อ่ะ
ไปทำไมก่อน
เลยดิ เราจะไปที่โคราชนะลูกค้าจ๋าเราเริ่มจะไปปักธงชัยนะลูกค้าจ๋า
อ่ะ อ่ะได้
อยู่ยืดโอ้โห
อ่ะ ยืดมาก
เอาจริงๆน้ำใส่ได้อันนี้คือเรายืดแบบยืดเลนๆนะลูกค้าจ๋าถ้ายืดอีดีได้หลายกว่านี้ เหมือนปลาหมึก
อ่ะ
อันหันไหม
ปลาหมึกบด
ปลาหมึกบดไหม
ปลาหมึก
ปลาหมึก
ปลาห
ขัน
หัน
มึกขันเหมือนปลาหมึกบดลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าขายดีช่วงนี้อันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ราคาเราก็คุ้มค่ะลูกค้าจ๋าราคา
ใช่ค่ะ
7,000 บาทเท่านั้นนะลูกค้าจ๋าสามารถ CF ได้เลยชอบกระสอบนี้ F ให้ด่วนให้เร็วให้ไวค่ะลูกค้าจ๋าแล้วก็ได้คุณภาพเกรด A ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้สุดคุ้มจริงๆเพราะว่าเป็นเลกกิ้งนะคะลูกค้าจ๋าเลกกิ้งก็จะมีหลายประเภทเลยว่าจะเป็นเลกกิ้งใส่เล่นนะคะลูกค้าจ๋าเลกกิ้งใส่เที่ยวนะคะลูกค้าค่ะหรือว่าจะเป็นเลกกิ้งใส่ออกกำลังกายต่างๆนะคะลูกค้าจ๋าคือได้หมดเลยแบบนี้ลูกค้าก็ใส่ออกกำลังกายได้
ใช่ค่ะ ได้
ใส่นอนได้
ได้
ใส่เล่นได้
ได้
ใส่กันหนาวได้ได้เหมือนกันนะคะโอ้ย
ได้ อันนี้ของน้ำ อันนี้ของน้ำอันนี้ของพี่
อ่ะได้วันนี้หนูใส่ได้
อันนี้คืออุ้ยทำไมตัวเล็กจังเรือค่ะจ๋าถ้าตอนนี้ S อ่ะเรือ L
อ่ะยืดได้อีก
โอ้โหดูค่ะลูกค้าจ๋าน้ำค่ะ
ค่ะ
ใส่น้ำเยอะมาก
ใช่ค่ะ
บอกได้คำเดียวลูกค้าจ๋าใส่น้ำใจเยอะๆนิดนึงลูกค้าจ๋าแต่ว่าอันนี้คือเขาลูกเขาทรงนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แบบว่ายืดแบบว่าผ้ายืดผ้าย้วยนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าจะมีบ้างแต่ว่าส่วนมากเขาลุกเข้าทรงนะลูกค้าจ๋าเห็นแบบนี้เหมือนจะใส่ไม่ได้แต่เวลายืดออกมานะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดที่แบบว่ายืดหยุ่นได้เยอะแล้วก็ยืดหยุ่นได้ค่อนข้างยากนะคะโอนาวิจ้า
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเหมาะมากกับการแบบว่าลดโผนนิดนึงออกกำลังกายค่ะลูกค้าจ๋าตีลังกาไปได้เลยนะคะลูกค้าค่ะเพราะว่ามันยืดหยุ่นตามตัวนะคะหรือว่าลูกค้าจะใส่เล่นใส่เที่ยวค่ะลูกค้าจะใส่ไปวัดนั่งขัดสมาธินะคะลูกค้าจะได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะน้ำค่ะตัวนี้เป็นของ Reebok ค่ะ
อ่าฮะ
อุ้ยตัวนี้แบบหูเหมาะมาก
เหมาะเลย
อุ้ยอันนี้จะออกได้ทุกอย่างเลยนะ
ได้เหมือนกัน
ออกกำลังกายลูกค้าจ๋าบางตัวบางทรงบางรูปแบบนะจะเป็นคล้ายๆกับประมาณ4ส่วน5ส่วนแบบนี้
ใช่ค่ะ
ขึ้นอยู่กับความสูงของลูกค้าแต่ละท่านอันนี้คนรีวิวสูงนะลูกค้าจ๋ามันก็เลยประมาณ4ส่วน
ฮะ อะไรนะ
<laughs> คนรีวิวสูง
ได้ยินไม่ชัด
ไม่ชัดอ่ะตัวนี้เป็นของ Reebok ป๊าดไม่น่าเชื่อ Reebok ต้นทุน30 บาทป๊าดทีนี้เหมือนมือหนึ่งเลยอ่ะ
ค่ะ เหมือนเลยสวยมาก
เราได้แบรนด์แบบว่า Reebok ด้วยแล้วมีแบบว่าอันนี้นะคะลูกค้าจ๋าสามารถพกพาแบบว่าอันนี้ใส่ตังค์ได้
ใช่ค่ะ ได้
ใส่โทรศัพท์ได้
ได้
ใส่ปิ้งไก่ข้าวเหนียวได้
เดี๋ยว
เยอะเกินเยอะเกิน
เยอะไป
ถุงใบเล็กนิดเดียวใส่โทรศัพท์ไม่ได้นะลูกค้าจ๋าแต่ว่าใส่เป็นตังค์ได้อุ้ยสวยตัวนี้ชอบ
อ่ะ สวย
ค่ะน้ำค่ะแล้วก็ยืดได้เยอะนะตะกล้องขาน้ำค่ะ
ค่ะ
อันนี้น่าจะประมาณไซส์ M กับไซส์ L สามารถใส่ได้โอ้ยืดได้เยอะมากนะคะ
พี่แอลแบบนี้ก็ได้
ได
แบบนี้ก็ดีลูกค้าจ๋าใครแบบว่านอนห้องแอร์เนาะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้นะคะแนะนำเลยค่ะลูกค้าจ๋าราคา
้
7,000 บาทเท่านั้นซื้อเยอะลดเยอะซื้อ3กระสอบมีส่วนลดด้วย 1,000 บาทได้เป็นสมาชิกเลยนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะซื้อเซ็ต10กระสอบนะคะมีราคาส่งด้วยนะคะ
เยอะเกิน ลูกค้าฟังไม่ทันไม่ทัน
ลูกค้าฟังทันไหม ไม่ทันนะคะลูกค้าจ๋าเอาใหม่นะคะซื้อ3กระสอบค่ะลูกค้าจ๋ามีส่วนลดด้วย
เอาช้า
1,000 บาทนะคะได้เป็นสมาชิกด้วยนะคะหรือว่าอยากให้ต้นทุนลดลงไปอีกค่ะลูกค้าจ๋าลดแบบเยอะๆเลยลดแบบเยอะๆเลย
เยอะแบบเยอะเด้อ
เยอะเลยนะคะ
เออเอาแบบเด้อเด้อเลย
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าซื้อเซ็ต10กระสอบนะคะลูกค้าจ๋ามีราคาส่งให้เลยลดทุกลูกลดต่อลูกกันไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะน้ำเมื่อตัวนี้เป็นของอาดิดา
ค่ะ อุ๊ยสวยอ่ะ
ส สวยมาก
ชอบดีไซน์ตรงขาจัง
ลูกค้าจ๋าแล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ยี่ห้อว่าไซส์ของเขาจะเป็นประมาณไหนนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่ายังไงก็ยืดยังไงก็ยืดลูกค้าจ๋าอุ้ยตัวเล็กจังดูค่ะคนรีวิวอุ้ยตัวเล็กไม่ใช่เล็กค่ะ
อ่ะ ยืดอีก
ยืดโอ้โหน้ำค่ะอันนี้
ค่ะ
SM ใส่ด้วยกันได้นะคะลูกค้าจ๋า
ได้อุ้ยพี่แอลนี่ก็สวยนะ
อุ้ยได้เลยอะทรงขาพอดี
สวยเนาะสวยเลย อันนี้ใส่พี่แอลได้
ได
พี่แอลใส่ได้
้พอมันยืดมันยืดเยอะ
ใช่ค่ะลูกค้า
อย่ารอช้าค่ะกระสอบนี้ 7,000 เท่านั้นชอบ F ให้ด่วนให้เร็วให้ไวหรือว่าสายลุ้นเอาไปลุ้นเองก็ได้น้ำค่ะอันนี้เป็นโอนาวีป้าสวยอะ
พี่แอ ล อ่ะ อันนี้ก็สวยอ่ะ
พี่ว่าไม่ต้องใส่ออกกำลังกายนะใส่แบบว่าเวลาเราอยากได้กางเกงที่มันเข้ารูปเข้าทรงเข้าสรีระนะลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แนะนำนะคะลูกค้าจ๋าผู้ใดต้นขาใหญ่ๆใส่เลย
ใช่ค่ะ
อาจจะลดน้ำหนักได้เลยนะ
อุ้ยสวยอ่ะตัวเนี้ย
ควบคุมน้ำหนักได้น้ำค่ะ
ค่ะ
ป้า อากาศเย็นๆ หรือว่าต่างจังหวัดค่ะลูกค้าจ๋าสามารถไปขายแบบว่าอากาศเย็นๆได้นะคะ
ใช่ค่ะ หนูแบบนึกถึงอะไรรู้ไหมหนูนึกถึงโยคะเลยอะพี่แอ๋ว
ที่ก็จริงๆค่ะ
เนอะนึกถึงโยคะเลยเนี่ยค่ะลูกค้าจ๋า
อุ้ยสวยอะได้
นี่สวยอะใส่วิ่งได้นะคะลูกค้าจ๋า
แล้วกางเกงแบบว่าเป็นสไตล์คล้ายๆโยคะนะคะลูกค้าจ๋าออกกำลังกายนะตัวหนึ่งค่อนข้างแพงนะ
สวยเลย ใช่ค่ะ
แต่อยู่ในนี้ 30 บาทลูกค้าจ๋าแต่ว่าแล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบว่าจะปนมาเยอะมาน้อย แต่แบรนด์ที่เราเจอลูกค้าจ๋าเราจะเจอของโอนาวีอาดิดาสไนกี้นะลูกค้าจ๋าแล้วก็อะไรอีกคะตะกอน
ใช่ค่ะ เมื่อกี้น้ำเจอเป็นแชมเปี้ยนด้วยนะ
แชมเปี้ยนอ๋อพี่เจอรีบ็อกก็มา
Forever ก็มา อันนี้เป็นของ Forever
แบรนด์กีฬาทั่วๆไปนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจากกางเกงเลกกิ้งเดี๋ยวลูกค้าบอกทำไมมีแต่สีทึมๆสีจะประมาณนี้ลูกค้าจ๋าเพราะว่าเขาเป็นกางเกงรัดรูปส่วนใหญ่นะคะผู้หญิงเวลาใส่กางเกงรัดรูปจะใส่สีประมาณนี้ เพราะว่ามันทำให้ขาดูเล็กด้วยดูเรียวด้วยโอ้พี่แอ๋วอะ
ใช่
ดูดิแบบว่า
เหมือนไลฟ์สด
ปาดหน้าหนูเลยนะปาดหน้าหนูเลยนะ
นะบอกว่าเป็นสีประมาณนี้
อ่ะ
สีประมาณนี้ มีค่ามาบ้าง
ลายมาเลย
มีค่ามาบ้างแล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบแต่ว่าติดบ้างมันจะไม่เบื่อ
อ่ะใช่
มันจะไม่เบื่อนะลูกค้าจ๋าแล้วแต่คนชอบแต่ว่าอยู่ในนี้
เนี่ยค่ะสวยเลย
คือแล้วแต่ลูกว่าบางกระสอบก็จะเน้นโทนสีดำนะคะ
พี่แอ๋วค่ะสีทึมๆ
โอ้ โอ้ยเน้นเอาใหม่อีกรอบส่วนมากเลกกิ้งจะเน้นเป็นสีทึมๆนะลูก
<laughs> สีแบบสดมาเลยนะคะแล้วแต่ลูกค่ะใช่ค่ะอุ้ยตัวนี้สวยอะพี่แอ๋ว
แล้วแต่ลูกเนาะแล้วแต่ลูกนะคะ อุ้ยได้เลย
สวยมากโยคะได้เลยแล้วตีลังกามัน800รอบได้ค่ะลูกค้าแต่ตัวนี้นะคะเอาเยอะไป
เนี่ยค่ะ น้ำเยอะเกินเนี่ยค่ะเนื้อผ้าประมาณแบบนี้จะใส่ง่ายเขาเป็นเนื้อผ้าคล้ายๆกับเนื้อผ้าไดฟิก
อ่ะใช่ยืด
ยืดแล้วเป็นผ้าที่ไม่ย้วยลูกค้าจะสังเกตตากล้อง
อ่ะพี่แอ๋วชักเขยอกันดีกว่าค่ะ
<laughs> เยอะเกิน
เล่นชักเขยอได้นะลูกค้าค่ะ
เยอะเกินอันนี้จะเป็นเนื้อผ้าที่เป็นผ้ายืดแต่ว่าไม่ย้วย
ใช่ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้าแบบนี้นะ
คือยืดแล้วก็ดีดกลับอ่ะ
ใช่ค่ะคือเหมือนที่แจ้งตอนแรกมันจะใส่ไม่ได้อุ้ยฉันใส่ไม่ได้เลยตัวเล็กแต่ที่ไหนได้เขาคน S I S I M M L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 
อ่ะได้ นี่สะโพกยืดออก อีก
L L ใส่ได้นะคะ แต่ว่าส่วนมากไซส์ที่เราเจอก็ประมาณไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแล้วแบบนี้คือดีมีเป็ดมีปิดหน้าท้องด้วย
มีเป็ด
มีเป็ดด้วย
แบบนี้ได้ไหม
<laughs> ปิดหน้าท้องด้วยอุ้ยนี้ก็ปิดหน้าท้องได้เหมือนกัน
อุ้ย ญี่ปุ่นต้องมาถ้าเป็นสไตล์แบบนี้ญี่ปุ่นต้องมาหรือว่าจะเป็นแบบอุ้ยไก่บางเนี่ยหรือว่าญี่ปุ่นต้องมาอีสานเหนืออากาศเย็นๆต้องมาลูกค้าจ๋าคล้ายๆกับรอนจอนแต่ว่าไม่ใช่รอนจอนอุ้ยสำลีแบบบางๆอะ
อ่ะได้ ลองจอน อ่า
ใส่ออกกำลังกายก็ได้หรือจะใส่เที่ยวต่างประเทศได้ขึ้นเหนือได้อีสานได้อุ้ยแต่ว่าเหมาะกับรอนจอนใส่สไตล์แบบนี้แล้วก็ใส่เป็นแบบว่าโค้ทนะคะน้ำค่ะเป็นโค้ทเล็กๆก็ได้แต่ว่าเป็น
ใช่ค่ะ อ่ะได้
free size เหมือนเดิมโอ้
อุ้ย
น้ำค่ะน้ำดูเทียบกับตัวพี่ oh my god ว้าวน้ำใส่ได้เลย
ได้
ได้เลยค่ะน้ำค่ะไปต่อค่ะ
<laughs>
ลูกค้าจะเบื่อเราไหม
พี่เอ๋วดูสีตัวนี้สิหนูชอบจังเลยอ่ะ
ลูกค้าจะเบื่อเราไหมอู้ย
หนูจะเด่นที่สุดในฟิตเนสเลยนะ
มาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้วเหมือนกันเลยค่ะสองตัวนี้ยังคงเป็นเนื้อผ้าที่แบบว่าออกกำลังกายค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้า
อุ้ยเฟด
dry fit ใส่ง่ายๆอ่ะชอบกระสอบนี้ CF ด่วนค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าว่าเริ่มรำคาญ F ได้เหมือนกันค่ะลูกค้าจ๋า
เดี๋ยว
ตัดปัญหา
ถ้ารำคาญแล้ว F เลย
ลูกค้าจ๋าตัดปัญหาถ้าลูกค้ารำคาญอ่ะ
F เลย
F ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าราคา
เพราะว่าถ้าลูกค้า F ปุ๊บพวกหนูจะหยุดกันทันทีเลยนะคะ
7,000 เท่านั้นนะคะ
พี่เอลดูตัวนี้
อุ้ยสวยอะ
อุ้ยพี่เอลสนใจตัวหนูหน่อย
ไม่นี่ของพี่ชอบตัวนี้
เล่นตัวนี้สวย
อุ้ย เรียบๆแต่หายค่ะน้ำค่ะ
หนูว่าไม่ใช่ลูกค้ารำคาญนะตากล้อง
จากกล้อง
ตากล้องผมไม่รู้จะไปทางไหนก่อน
อันนี้ประมาณการนะลูกค้าจ๋าส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบอู้กางเกง
พี่เอลตัวนี้สวย
สวยเยอะมา
สวยมา
ก
กสี
ส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบอุ้ยเอานาวีอีกสักตัวค่ะทัวร์รายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะคะเป็นหมวดกางเกงเลกกิ้งนะคะเป็นงาน USA Lot SP ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคานะคะราคา 7,000 บาทน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า 200-230 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นขออนุญาตประมาณค่ะนะคะลูกค้าจ๋า30 บาทค่ะอู้หูนะค่ะ
โอ้โหยืดยังไม่จบนะหนู
โอ้โห ลูกค้าบอกว่าจะโชว์ดึงไปถึงไหนเพราะว่าดึงยังไงเขาก็ไม่ย้วยเพราะว่าเขาเป็นเนื้อผ้าที่ดีนะลูกค้าจะสามารถเอาอัพทำราคาได้นะพี่จบไปแล้ว
ก็พี่เอ๋วไม่หยุดพูด อ่ะเราลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะว่าจะเป็นทางไลน์ Facebook นะเว็บไซต์ค่ะ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ